หนูนากับหนูเมืองเป็นเพื่อนกันวันหนึ่งหนูนาชวนหนูเมืองไปเที่ยวที่บ้านมันได้เตรียมอาหารมากมายที่หาได้จากท้องนาไว้ต้อนรับเพื่อนรัก แต่เมื่อหนูเมืองมาเห็นก็เบ้ปากแล้วพูดกับหนูนาว่าเจ้าทนกินอาหารแย่ๆได้อย่างไรกัน อาหารที่บ้านของข้าอร่อยกว่านี้ตั้งมากมายทั้งยังมีที่นอนอันแสนสบายกว่านี้ด้วย ดังนั้นหนูเมืองจึงชวนหนูนาไปเที่ยวที่บ้านของมัน เมื่อมาถึงบ้านของหนูเมือง หนูนาเห็นอาหารมากมายเรียงรายอยู่บนโต๊ะทั้งสอง จึงพากันกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย ขณะนั้นหนูนาได้ยินเสียงหมาเห่ามันจึงถามหนูเมืองว่านั่นเสียงอะไร หนูเมืองตอบว่าก็แค่เสียงเห่าของหมาในบ้านหลังนี้แหละ ครู่ต่อมาประตูถูกเปิดออกพร้อมกับหมาตัวใหญ่ที่วิ่งตรงเข้ามาที่พวกมันทำให้หนูทั้งสองรีบหนีอย่างสุดชีวิต เมื่ออดพ้นจากการตามล่าหนูนาจึงพูดด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวว่านี่น่ะเหรอชีวิตที่แสนสบายของเจ้า ถ้าต้องอยู่อย่างหวาดผวาเช่นนี้ข้าขอกลับไปใช้ชีวิตที่ท้องนาดีกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีชีวิตที่พออยู่พอกินแต่ปลอดภัยดีกว่าสุขสบายแต่มีอันตรายรอบด้าน